นะครับสองเป็นเม็ดเงินซึ่งตัวท่านเองจะต้องเข้า นะครับ ในสิบสี่จังหวัดภาคใต้ได้เป็นแชมป์ นะครับอันดับแรกต้องบอกพวกเราทุกคนนะครับเขาห้ามข้าราชการออกไปนอกประเทศ รัฐบาลเขาห้ามเลยว่าห้ามออกนอกประเทศคำว่าไม่มียาเสพติดนี่บอกว่าเราเอามาจากไหน เรามาจากการดู เขาถามจากไหนเขาสืบ นะครับปปสประเทศไทยยังสู้ดีเอเป็นคนเชิญผมสถานทูตอเมริกันเชิญผมให้วีซ่าสิบปีไปวีซ่าชัยคนเชียงรายที่เป็นประธานรัฐสภา นะครับประธานรัฐสภาเมื่อวันที่เจ้าที่ซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ไปด้วยกันให้เป็นชีวิตเป็นสุดท้ายประมาณห้าหกเมือง แต่โดยเฉพาะที่ของส่วนตัวผมแล้วเนี่ยรู้ ผมไปอธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้เขาเพราะผมพูดภาษาอังกฤษได้ นะ ถ้าพี่น้องprphatthalungที่นั่งอยู่ตรงนี้คือแกนนำทั้งหมดถ้าพี่น้อง นะฮะผมใช้องค์กรศาสนานำใช้กฎหมู่บ้านให้หมู่บ้านออกกฎจากใจของพวกเราไม่ได้ทำตามคำสั่ง ถ้าทำคำสั่งก็คือจะเขียนบัตร นะครับกฎหมู่บ้านจะลงไปบอกว่า หนึ่งผู้ใหญ่บ้านพูด ชาวบ้านก็จะเกลียดผู้ใหญ่บ้าน แต่ถ้าเป็นคำขอให้เลิกขอให้หยุด แต่ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องจะเอาชื่อผมก็ได้ผมทำงานที่นี่แล้ว ผมเป็น แจ้งมาว่าครอบครัวเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้เลย นะเราเจอแล้วก็จบ หมดหน้าที่ของเราแล้วนั่นแหละคือเราได้ทำบุญ เราการทิ้งงานศพ ไม่ยุ่งด้วยพระไม่ยุ่งด้วย ท่านต้องช่วยนะ พระไม่รับนิมนต์สองเอามาเซ็น ทำไมถึงไม่เซ็นไม่ว่างจะไม่บอกว่าไม่เซ็นไงว่างไงตอนนี้ยังไม่ว่างก็ไม่ต้องเซ็นสามกองทุนหมู่บ้าน ห้ามนั่งใกล้ในรัศมีหนึ่งวา อย่างที่ท่านนึกไม่ออกกฎหมู่บ้านนะครับท่านกดไปที่เว็บไซต์หน้าเว็บไซต์ทิ้งไว้ด้านขวามือเรื่องกฎหมู่บ้าน อันที่สองศาสนานำหน้าอย่างท่านนายกที่นั่งอยู่ตรงนี้ท่านไปพูดเดี๋ยวเขาด่าแม่ดีกว่ากฎหมาย เพราะกฎหมายผมยก แต่วันนี้ยาอย่างตอนนี้ผมกำลังทำบุญอยู่ คือผมกำลังให้สติปัญญากับท่านทั้งหลาย
กิจกรรมขับเคลื่อนพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดนะครับซึ่ง เรียกว่าโครงการ ตาสับปะรดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกิจกรรม ตาสับปะรดนั้นเนี่ยก็ ให้ได้ยี่สิบห้าคนนะครับ แล้วก็ในยี่สิบห้าคนนี้จะต้องนะครับ ผู้ป่วย